กาลครั้งหนึ่งนานมา มีเจ้าชายองค์หนึ่ง ไม่มีเพื่อนเล่น นั่งเศร้าอยู่คนเดียว เขาอยู่ในปราสาทกับองค์ราชินีและราชา อยู่คนเดียวแบบนี้วันแล้ววันเล่า ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเล่น แต่จนวันหนึ่งราชินีมาบอกว่า ลูกจ๋า ทำไมไม่ถึงออกไปตามหาเจ้าหญิงมาเป็นเพื่อนกัน เจ้าชายนั่งคิด เจ้าชายนั่งคิด ก็เลยออกไป โอ้ หลังจากออกไป เจ้าหญิงองค์แรก เลี้ยงสัตว์ไว้มากมาย มียูนิคอร์น มีจระเข้และอีแร้ง เจ้าชายถามว่า เจ้าชาย ไม่ใช่ เอ้ย เจ้าหญิงมีอะไรอยู่ในผ้าห่ม เธอก็ถามว่าอยากจะดูใช่ไหม เธอบอกเปิดผ้าออกมา มังกรตัวร้ายนั่งจ้องเจ้าชาย เจ้าชายไม่ชอบเจ้าหญิงองค์นี้ เพราะคิดว่าเจ้ามังกรจะไปทำลายปราสาทเมื่อมันโต ส่วนเจ้าหญิงคนต่อไปชอบการผจญภัย จะผจญภัยทุกอย่างเป็น เจ้าชายนั้นนั่งลอยแพไปกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงบอกว่า เราพายเรือกันอยู่ไหม สนุกไหม เจ้าชายชอบการผจญภัยไหม เจ้าชายบอกว่า ฉันชอบการผจญภัย แต่นี่มันน่ากลัวเพราะฉันว่ายน้ำไม่เป็น เจ้าหญิงบอกว่ามันไม่ล้มหรอก แต่อยู่ดีๆ ก็กระแทกกับหินแล้วล้มลงหมด เจ้าหญิงบอกว่าล้มจริงด้วยเจ้าชาย เจ้าชายก็พูดว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่เอาเจ้าหญิงคนนี้แล้ว หลังจากนั้นคนต่อไป มีพลังมนต์วิเศษ เธอจะเสกให้เก้าอี้กลายเป็นกบ เจ้าหญิงพูดอาคาราบาบา อบอบ ฟลอกฟลอก จนหลังจากนั้นมันก็เก้าอี้กลายเป็นกบ เจ้าชายไม่เอาคนนี้แล้ว เธออาจจะไปเสกปราสาทให้กลายเป็นกบหรืออะไรบางอย่าง กลับไปที่เจ้าหญิงองค์ต่อไป เธอชอบการทำอาหาร เจ้าชายถามว่าอันนั้นคืออะไร เจ้าหญิงเปิดให้ดู มันคือเค้กหัวหอม เจ้าชายนั้นไม่เอาอีกแล้ว อาหารมันพิลึก แล้วอาจจะทำให้เขาเป็นอะไร ส่วนต่อไป เขาเห็นปราสาทหลังเล็ก แต่เปิดไม่มีใครได้ยิน เขาก็เลยเปิดออกมา เมย์บอกว่าไปไกลๆ เจ้าชายก็เลยปิดประตูและรีบไป กลับมาในคืนวันหนึ่ง ฟ้าผ่าลงมาดังครึ่งครึ่ง ฟ้าผ่าลงมาวันนั้นลมแปรปรวน สุนัขต้องไปแอบอยู่ในม่าน เจ้าราชาได้เสียงดังเคาะประตู เจ้าราชารีบไปเปิดประตู เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นตัวเปียกโชก เธอนั้นได้ถอดผ้าคลุมและบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิง เธอเดินตัวเปียกตั้งแต่หน้าประตูยันวัง ราชาสงสัยว่าเธอใช่เจ้าหญิงหรือไม่ เจ้าหญิงขอไปอาบน้ำก่อน เธอนั้นอาบน้ำถอดเสื้อผ้าแล้ว เธอก็ขัดตัวอาบน้ำลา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 สบายของเธอ ส่วนเธอนั้นก็นั่งคุยกับเจ้าชาย เจ้าชายถามว่าเธอมาจากไหน เจ้าหญิงก็บอกว่าฉันนั่งรถม้ามา แต่ดันพลัดหลงทาง คุยกันยาวไปยาวมา กลับไปที่เจ้าราชินีและองค์ราชา ราชาถามราชินีว่า แล้วเธอน่ะ คิดแล้วเธอใช่เจ้าหญิงเหรอ ราชินีก็ตอบกลับว่า ถ้าอยากจะพิสูจน์ฉันจะทำเองแหละ แค่เอาถั่วไปยัดใต้ที่นอนก็พอ เดี๋ยวฉันจะปูผ้าเอง ราชินีนั้นได้ปูผ้า วางถั่วไว้ชั้นแรก ปูผ้า ส่วนพวกหมาทำไมไปกองอยู่ในผ้า ราชินีปูเสร็จแล้ว
วาง
หลังจากนั้นราชินีก็ปูอีกชั้น ฮึบ ก็ค่อยๆเดินขึ้นมาฮึบตึม ราชินีรู้สึกเหนื่อยมาก พระราชากลัว กลัวทำไมล่ะคุณพระราชา ถึงต้องไปมุดอยู่ในนั้นล่ะคะ ฉันกลัวมันถล่ม กลับมาที่นั่น เจ้าหญิงถามว่า ฉันจะขึ้นไปยังไง ฉันจะขึ้นไปนอนยังไง มันสูงกว่าตัวฉันไง เจ้าชายบอก เดี๋ยวฉันจะหยิบบันไดให้ เสร็จกลับไปที่เตียง มันมีถั่วอยู่ด้านใน ถั่วเม็ดเขียว เจ้าหญิงนอนไม่หลับเลย เธอลุกขึ้นมา และก็ร้องเพลง เธอนั้นนอนไม่หลับ จะต้องมานอนท่านี้ เธอร้องเพลงลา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  ลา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  หลังจากนั้นเธอ เช้าวันต่อมา จนเช้า เช้าวันต่อมาราชินีถามว่า อ้าว เจ้าหญิงนอนสบายไหมล่ะ เจ้าหญิงนั้นบอกว่า หนูแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ มันเหมือนมีอะไรอยู่ในใต้ที่นอนก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ ไหลกลับไปที่ตู้นั้นถั่วหกลงมาเพียบ และหลังจากนั้น ราชาก็พูดกับองค์ราชินีว่า ตกลงเธอใช่เจ้าหญิงจริงตัวจริงๆ ใช่ไหม ราชินีบอกว่า ใช่แล้วค่ะที่รัก เธอใช่จริง ขอบ เจ้าชายก็เลยรักษาขาที่แพลงและ แพลงและขาของเธอ และมีอาหารเป็นข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตใส่ถั่ว แล้วก็เจ้าหญิงกับเจ้าชายก็ได้เล่นกันอยู่ตลอดชีวิตของพวกเขา แต่เจ้าหญิงก็ยังนอนเตียงสูงๆ เหมือนเดิม ปวดทุกวัน จนหลังจากนั้นราชินีลืมไปว่าใส่ถั่วไว้ในใต้ที่นอนอีก ก็เลยขอถอดออก ก็เลยบอกแผนการทั้งหมดของนาง อย่างนั้นเขาก็ถอดออก ฟึบฟึบฟึบ อย่างนั้นก็จบไปเลยอะ เอือเหือเหือเหือ บายบาย